โอเคครับ สวัสดีสวีดับอยู่กับช่อง Smoke Feel Feel Smoke วันเงาหาอะไรทำมาแล้วครับ เฮ้ยช่วงนี้ลงคลิปช้าหน่อยท่านผู้ชมไม่ต้องสงสัยนายไปไหนนายป่วยเป็นไข้ตัวร้อนนอนไม่หลับก็สักกระเซฟประมาณนั้นนะครับว่าวันนี้ทำอะไรเพื่อไม่ให้การเสียเวลา วันนี้ผมจะมา เอาผลไม้มาทำเป็นอาหารไปรับชมกันเลยเพื่อแบบเฮ้ยเสียเวลานะครับซึ่งแบบเราจะเอาผลไม้มาทำอาหารเราจะทำน้ำจิ้มกินเองนะครับใช่แล้วโอ้ เราจะทำน้ำจิ้มซีฟู้ดไม่ใช่สิ น้ำจิ้มที่แบบ อร่อยขึ้นภาพมา แบบนี้แล้วก็มะม่วงขึ้นภาพมา แบบนี้โอเคขึ้นภาพเสร็จปุ๊บท่านผู้ชมก็จะไปดูกันวิธีการทำทำแบบไหน รับชมกันเลย ติดตามด้วยนะก่อนจะไปรับชมขั้นแรกที่เราจะทำนะครับวิธีแรกที่เราจะทำผมจะมาสาธิตให้ดูวิธีแรกในการจะทำเราต้อง ชักมีด ขั้นแรกเราต้องชักมีด เออ ไม่ใช่ทำอาหารเลยขั้นแรกเราต้องชักมีดก่อนพอชักมีดเสร็จไปกันทำอาหาร โอเค และนี่คืออุปกรณ์ที่ผมเตรียมมา นี่ เป็นไงเป็นไงกล้องทันสมัยจัดประหลัดบอกและอุปกรณ์ต่อไป นี่ต้องแบบกระเทียม นี่ก็คือกระเทียม เราจะหั่นกระเทียมกัน ปุ๊บเราจะหั่นกันวิธีหั่นกระเทียมไปรับชมเอากล้องลงก่อน ตอนในการหั่นกระเทียมเราต้องหั่นอย่างนี้ปุ๊บต้องชักมีดก่อนขั้นแรกเราต้องชักมีดอืมเดี๋ยวเท่เท่เท่ นี่มีเสียงกระตึงได้โอเคซึ่งขั้นตอนต่อไปที่เราจะทำอาหารให้เราทำนี้สับเข้าไป ปุ๊บอืมนี่ครับเราจะได้แบบนี่ แล้วก็จะหั่นเสร็จแล้วต่อไปเราก็จะหั่นเป็นชิ้นๆเล็กๆน้อยๆโอเคไปกัน หลังจากนั้นพอเราหั่นเสร็จได้เวลาไปปรุงเครื่องปรุงของเรากัน นะก่อนที่เราจะไปปรุงเครื่องปรุงเราต้องชักมีด นี่โอเคหลังจากนั้นให้เราใส่ไปเทียม ที่เราได้มานี่ฉันร้อย ใส่ไปโอเคพอใส่เสร็จปุ๊บนี่หยิบพริก พอเราหยิบพริกที่ได้มาเราก็จะใส่เข้าไปอย่างเงี้ย นี่ แน่มันต้องเตี้ยๆถึงจะตึง ใส่แค่นี้พอ ปุ๊บอืม ใส่เสร็จปุ๊บต่อไปน้ำปลา นี่หยิบมา ใส่ นี่ นี่น้ำปลาทิปสองใส่ไป สมกัน นี่เราต้องใส่เยอะๆโอเคการคลุกเคล้า ได้เวลาคลุกเคล้ามาดูกันจะเป็นยังไง พอคลุกเคล้าเข้ากันมาดูกันว่าผมจะคลุกเคล้ายังไงเราต้องคนๆไปเรื่อยๆนี่พอเป็นนี้ใช่ไหมอ่าทำตามสูตรผมคนๆไปเรื่อยๆนะอืมนี่โอเคคนๆไปเรื่อยๆ ปรากฏว่า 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 ปรากฏว่ามาดูกันปุ๊บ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 อืมมาดูกันเป็นยังโอ้โห นี่ไงไอไอหอมที่ผมบอกไปเมื่อกี้ เราจะไปชิมกัน อืม อือหือโคตรเผ็ด มาแล้วก็อุปกรณ์ ทำเสร็จแล้ว แล้วก็จะเก็บอุปกรณ์ของผม นี่ไง ทำเสร็จเรียบร้อยต่อไปเหลือมะม่วง เราจะไปปาดมะม่วง ไปได้เวลาไปปาดมะม่วงกัน ก่อนแรกเราต้องมีมะม่วงก่อน เฮ้ยโอ้โหนี่ไงมะม่วงหล่นมาด้วยเออ โอ้นี่ครับมะม่วงหล่นมาแล้วอือกล้องเอียงตรงๆอือนี่ มะม่วงหล่นมาเสร็จเราจะสับมะม่วง โอเค จะสับมะม่วงนะ อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวยัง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 เตรียมสับเตรียมสับโอเคขั้นตอนต่อไปนะครับนี่อันนี้คือที่ใส่ของเราเราจะสับแล้วใส่ในนี้ไปผมจะใส่เข้าไปสองลูกนี่คือใส่สองลูกนะครับผมจะเล่นมายากลมาลูกกุ๊กกุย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  มาลูกกุ๊กกุยมาลูกกุ๊กกุยมาลูกกุ๊กกุยนี่นี่คนๆไปปุ๊บ เปิดอุ้ย อืมต่อไปเราจะไปใส่กับน้ำจิ้มของเราน้ำจิ้มที่เราทำสำเร็จแล้วนะครับและนี่คือหน้าตาของสิ่งที่ผมทำมันเสร็จเรียบร้อยมะม่วงกับน้ำพริก นี่โอ้โห แซ่บๆนะครับไปเราจะไปกินกันเลยมาดูกันว่ามันจะเผ็ดและแซ่บขนาดไหนโอเคไปรับชมกัน ก่อนที่เราจะไปกินที่โต๊ะเราจะจัดใส่จานนี้ นี่โอเคมาดูกันจัดยังไง อืม นี่หลังจากนั้นก็จะได้เต็มที่นี่เรียบร้อยเป็นไง ผมเป็นนักมายากลที่แท้นี่ หอมเลยไปไปที่โต๊ะตอนนี้แหละโต๊ะของจริง โอเคนี่มาถึงที่นี่กันแล้ว เสร็จเรียบร้อยนี่รับชมกันไป นี่เชฟในอนาคตฝีมืออย่างนี้คุกแน่นอน มาเราจะมาชิมกัน จะอร่อยแค่ไหน ปุ๊บปุ๊บโอ้ยแท่งเดียวตั้งแต่เปิดเข้ามา นี่ใส่กระเทียม โอ้ดู อือหือ น้ำลายไหลแน่ใครยังไม่ได้กินข้าวอ่ะตอนสองทุ่มเนี้ย อืม อือหือ
พี่ฟิว
อืม
ขอกินด้วยได้ไหม
โอ้น้องผมจะกินด้วย กินได้เหรอ
แต่กินพริกไม่ได้
อืม อ่ะ อืม โคตรอร่อย อ่ะอืมนี่เอาไปกินต่อ อืมหยิบเลยมาหยิบเลย โคตรเผ็ด อืม เนี่ย อืมตักยากมาก นี่กระเทียมอือหือเผ็ดนะบอกให้ อืม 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 โอ้ยเวียนหัวเลย อือหือ อืม นี่ โอ้โห ฮะเอออืม อ่าเผ็ดจัด อืม อืมอืม อืม อีกคำ อืม น้ำ
มา เปิดพัดลมให้ไข่
อืม เออเผ็ดมาก
มันเหินอยู่บนฟ้าหนูน่ะพัดลม
โคตรเผ็ด
เอาอุ้มหน่อยดิ
น้ำตาผม ไหลเลย
อุ้มพัดลมมันอย่าง
อืม
ร้อนร้อน ร้อนมากมาก เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนให้มันตรงตรงก่อน
อือหือ อืม
เดี๋ยวก่อน
อือหืออือหือ อุ้ยอุ้ยแมลงวัน อ่า
ขยับเองขยับขา
อื
เดินไปข้างหลัง
ม โคตรอร่อย อืม
ไปดันทับลมไม่ยามา
อืมอืม อืม อ่าเผ็ดจริงๆว้าโคตรเผ็ดอือหือ เอ้ย
เผ็ดละ
อืม ชิมดูมาร์ครับรองอร่อย อืม แต่ตรงเนี้ยหวานนะวิวแบ่งครึ่งไว้ หวานเค็มเผ็ดเปรี้ยว
ฮะ
อืมลองกินดู หวานเค็มเผ็ดเปรี้ยว ชิมดู
ไม่เอา
ตรงเนี้ยเผ็ดมากตรงเนี้ยหวาน
มาไม่เชื่อหรอก
อ่ะลองดูเนี่ยเห็นไหมมีแต่น้ำตาลเนี่ยเห็นไหม
ไหน
อืมตรงนี้เผ็ดแดงเลยพริก อ่ะลองกินดูกินดู จิ้มเลย โชว์หน่อยโชว์ผู้ชมหน่อย โชว์เร็วโชว์เร็ว จะได้ผู้ชมจะได้กดไลค์ เอาไปจะได้ <laughs> โชว์เลยเร็วผู้ชมจะได้กดไลค์ไงเยอะๆ เฮ้ย เดี๋ยวแต่แล้วผู้ชมจะได้ชอบอืมอืม กินเลย โอ้โหโคตรเผ็ด เออต่อเลย อ่า อืม โอเคมันหวานมาก ลองกินดูอีกไหม อร่อยไหม อืม
อร่อยเลย
ว้าวอร่อยเหรอ อืม อืม ใครยังไม่กินข้าวก็ดูไว้ อืม
ก็คนกินข้าวแล้วแหละ
ก็ ก็ดูไว้ไง มาจิ้มอีกเร็วคนดูกดไลค์แล้วเห็นไหม จิ้มอีกแล้ว
กดไลค์เท่าไหร่
กดไลค์สิบโอ้โหดูเราจิ้มเลยอืม อืมอร่อย
อืม
อืม
กดไลค์รัวๆเลย
อืม กินอีก กินเลยกินระวังโดนตา กินตอนนี้กินตรงนี้ โอ้ โคตรเผ็ด เออ อีกสักคำ
ตอนนี้ปากมักแดงแล้ว
อืม
เหมือนกูบอดี้อ่ะ
อืม
ใครอยากเล่นเกมคุณบอดี้ก็ไปดาวน์โหลดได้เลยเหมือนที่ฟิวอ่ะ
อืม อะไรเนี่ยกินมะม่วงอยู่
มะม่วงอยู่ก็ทำได้อ่ะ
เอาได้ต้องกินมะม่วงซิ อีกคำ
มันคือหมดคำเลย
อืม จะอยู่กินสี่คำแล้วเนี่ย
อืม
อืม น้ำหมด อืม ต้องติดต้นหน่อย อืม น้องผมนะครับ เป็นคนที่ขยันมาก เมื่อเกิดมา ขยันมากเลย ไม่ต้องใช้คือหยิบให้เลยต้องการอะไร อืมเจ๋งเลย
มันได้ยินเสียงหมดแหละ
อืม น้ำเย็นมากเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อืมทำไมดินเยอะจัง เดี๋ยวก่อนต้องเป็นนินจาเตาอึดตึ๊ดหนีเป็นไง
ดินจ้าเหรอ
ใช่ทำไมดินเยอะจัง โอเคนี่ไม่ค่อยมีดิน
มันไม่ได้เอามือไปแย่นะ
อืม
เต็มยัง
อืมไปอีกคำสุดท้ายก่อนจบคลิป อืมเต็มเต็ม อืม
ท่านผู้ชมกดไลค์เท่าไหร่
อืมอย่าบังอย่าบัง
ท่านผู้ชมกดไลค์เท่าไหร่
อืม กดไลค์ยี่สิบแล้วตอนนี้ โอเค จบคลิปกันไปแล้วกินไม่หมดนะครับเผ็ดมากเลย ไม่เป็นไร
เฮ้ยห้า
เราจะกินอีกรอบ ก่อนจะจบคลิป ไม่อย่าบ้าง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 พี่จะโชว์ให้คุณผู้ชมได้เห็น มาไม่กินไม่จิ้มน้ำพริกแล้วเหรอ จิ้มอีกเยอะเลย โอเค อ่าเผ็ดมาก อ่า โอ้ย อืม
ได้เร็วดูมาเลย
อืม
เพลงเนี่ยไม่เปิดก่อน
โอ้ยอะไรปอ
ไปเปิดก่อนแล้ว
ดุนเด็ดลิขสิทธิ์
ไปปิดมันเลยไป
เอ้ยใครที่ชอบกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้กับเชฟด้วยนะ นะครับ
มักเหนื่อยแล้วเนี่ย
กดเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมและคลิปต่อๆไปเพื่อจะได้สนุกกับคลิปใหม่ๆกดไลค์กดกระดิ่งเพื่อจะได้ดูเป็นคนแรก